ก็โอเคครับ คลิปนี้มีเป็น PSP นะครับ แปลงพร้อมเล่นอีกหนึ่งรุ่นนะ เป็นรุ่น สองพัน นะครับ ก็เป็นเมม สามสิบสอง กิกนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์รายละเอียดจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ครับผม อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เป็นแบบอของเทียบนะครับ ห้าโวลต์ ตัวนี้ครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เสียบปลั๊กใช้งานได้ชาร์จได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะเป็นรุ่น สองพัน สีขาวนะครับ สภาพก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ดูจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้หน้าล็อกจะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ เป็นสีขาว ปุ่มต่างกดใช้งานได้ปกตินะครับ กดเด้งทุกปุ่มนะครับ อ่า ตอนนี้ด้านหน้าก็จะมีเป็น อ่ารอยร้าวที่หน้าจอบริเวณตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ปุ่มต่างๆกดได้ปกตินะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ สภาพประมาณนี้ ไอ แอล กดได้ปกตินะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะมีอ่า serial ก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ แล้วก็เป็น ดี ซี in นะครับ สายชาร์จ แล้วก็เป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ ด้านหลังประมาณนี้ครับ ฝาแบตแท้นะครับ แต่ยี่ห้อ Sony ยังอยู่นะครับ เป็นฝาแบตแท้นะครับ แล้วก็ช่องอ่าน ยู เอ็ม ดี นะครับ ตัวนี้เปิดปิดได้ปกติ แต่ว่าไม่ไม่ลองใช้งานแผ่น ยู เอ็ม ดี นะครับ เพราะว่าก็เป็นตัวที่เล่นแปลงผ่านเมมนะครับ ตัวนี้เป็นเมมแบบอ่าเมมแบบแปลงนะครับ เป็นแบบสล็อต PSP นะครับ ก็เมมสามสิบสองกิกนะครับ แปลงพร้อมเล่นลงเกมอ่าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ โอเค ลองเปิดเครื่องแล้วก็ดูภายในรายละเอียดภายในนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ System Setting กันก่อนนะครับ ทดสอบ ไอ แอล สักหน่อยนะครับ อ่า นี้ ไอ แอล ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวดูที่ Battery Information นะครับ ตัวนี้ผมชาร์จทิ้งไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อกี้นะครับ ก็ทดสอบเล่นไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็แบตก็ถือว่าลดไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ถึกอะไรมากมายนะครับ แบตก็อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นสภาพมือสองนะครับ ก็ทั่วๆไป System Information นะครับ ตัวนี้เป็น หกจุดหกหนึ่ง นะครับ เป็น Infinity แปลงลงเกมพร้อมเล่นนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูสีหน้าจอนะครับ ว่าเหลืองเยอะไหม แล้วก็เดี๋ยวดู Analog ด้วยนะว่าเดินเองหรือเปล่านะครับ อ่ะ จอเนี่ยมันจะออกเหลืองบริเวณขอบขอบหน้าจอฝั่งขวานิดนึงนะครับ ฝั่งนี้แต่ก็พอเล่นจริงแล้วก็ไม่มีผลขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็นโดยทั่วไปเลยนะครับของ PSP มือสองส่วนใหญ่จะเจอนะครับ แล้วก็ Analog นะครับ ใช้งานได้ปกติซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีเดินเองให้เห็นนะครับ อ่า อันนี้คือในส่วนของ Analog แล้วก็จอแสดงผลนะครับ อ่า ตัวนี้เมมสามสิบสองกิกตอนนี้จะว่างอยู่ที่ประมาณสองกิกนะครับ ก็สามารถไปซื้อสายลงเกมหรือว่าตัวแปลงเมมเนี่ยเอาไปเสียบคอมแล้วก็ลงเกมเพิ่มได้นะครับ อ่าในส่วนเกมที่มาพร้อมเครื่องมีเป็นปังย่านะครับ แล้วก็มีอ่านี่อุลตร้าแมน มอนสเตอร์ฮันเตอร์นะครับ อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ อ่าอวตารนะครับ อ่า มีเกม อ่า Midnight นะครับ Final Fantasy จี ที เอ นะครับ อ่า Street State นะครับ แล้วก็ Hot Wheels อ่าเกม Digimon นะครับ Ben เท็น Need for Speed นะครับ Spider-Man สาม แล้วก็ Mon Z อ่าแล้วก็ SmackDown นะครับ เกมมือปั้มนะ อ่าอันนี้น่าเป็นนินจาเต่า Tekken หก นะครับ พี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Naruto Impact นะครับ Metal Slug แล้วก็จะเป็น Mega Man นะครับ จี ที เอ Vice City นะครับ God of War Alpha Max นะครับ Street Fighter นะครับ ก็เราก็จะมีเป็นตัว Pro Fast Recovery ในกรณีที่เกมหายหรือว่า แบตหมดแล้วเกมไม่ขึ้นนะ ให้เรากดตัวนี้ครับ ผมก็ทำคลิปเรียกไว้แล้วนะครับ ถ้าเกมหาย โอเค เดี๋ยวจะมาทดสอบ อ่าเกมง่ายๆแล้วกันนะครับ แบบรวดเร็ว ครับ จะได้ไม่เสียเวลามากมายนะครับ ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ประมาณ พันห้า พันหก นะ เพราะว่าเป็นรุ่น สองพัน แล้วก็ สภาพไม่ได้สวยอะไรมากมายครับ จอก็ไม่มีฟิล์มนะครับ ก็เป็นจอเปลือยๆเลย นะครับ แต่รอยขนแมวอะไรก็ ไม่มีให้เห็นเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีตามสภาพการใช้งานมือสอง นะครับ โอเคทดสอบปุ่ม Home นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เสียงออกสองฝั่งชัดเจน นะครับ ปุ่มปรับระดับแสงนะครับ ปรับได้ปกติเลย ปุ่ม มิวเสียงนะครับ ก็กดได้ปกติ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบเล่นสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า D-pad ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานลื่นไหล อ่าครับ อ่าก็ การใช้งานเบื้องต้นก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะครับ เป็นเครื่องมือสองนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ใครที่ซื้อไปเล่นนะครับ เน้นเน้นเล่น อันนี้ไม่เน้น สะสมนะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณพันพันหกนะครับ ค่าส่ง หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จ แล้วก็มีแค่ตัวเครื่อง ให้นะครับ ใครที่สนใจกระเป๋าหรือว่าเคสอะไรก็สามารถสอบถามร้าน เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ